ดุจริงๆ
แฟนจาง ยาเอียน ออกมาเปลี่ยนพี่ออก ให้ทานน ปิดจอบ รับจบ มาแพ้กองทัพ รับผลกระทบ เตรียมตัวเป็นศพ อดสู้ ชีพไม่ห่วงแหน ที่แดนประหาร ไม่แม้แต่เอ่ยคาน ร้องขอ เรานี้ยอมพี่ ศักดิ์ศรีมีพอ ยอมให้เขาห่อ หดหู แต่ก่อนสิ้นละยัง ขอปฏิญาณ กูจะตามล้างผ่านแม้เป็นผี จะไม่ ยอมปล่อย แม่ร้อยพันปี ร่างโคตรกดขิงไทยคู่ แม้กูจะตาย ก็ไม่ ติดตาม จองเวร จองกรรม คำกู
จะฆ่าก็ฆ่า พวกกูไม่กลัวหรอกเว้ย